นี่แหละ เก็บย่างเล่นหน้าหาด แบบเห็นขยะบ่เก็บก็บ่ได้ค่ะ เก็บขยะหน้าหาดค่ะ
ขยะ ขยะหลาย
เออ ขยะหลาย เก็บขยะค่ะ เก็บขยะหน้าหาด
สิ่งแวดล้อมค่ะ
เก็บขยะหน้าหาดค่ะ ถ้าทางเทิงนั่นเก็บบ่ไหวค่ะ ไว้ให้เทศบาลเทศกิจเพิ่นมาเก็บ เก็บขยะหน้าหาด
ขึ้นนี่มั้งนี่
เออ เทออกน้ำนั่น ย่างหาเก็บ เอ้ย เล่นค่ะนะ ย่างเล่น สิบ่เก็บก็บ่ได้ เพราะว่าเก็บแต่หม่องต่ำๆ สิเก็บทางเทิงก็บ่ไหวค่ะ มันหลายโพด <coughs> โอ้ย นกกระต่าย เก็บขยะ เก็บแต่หม่องมันต่ำๆ ค่ะ ทางเทิงนั่นเก็บบ่ไหวค่ะ หมดมื้อก็บ่แล้วค่ะ
ต้องเทศบาลเนาะ
เออ ทำความดีสักวันจะเป็นไร <laughs> มื้อนี้นางเอกเอ็มวีข่อยเก็บขยะค่ะพี่น้อง